ให้กำลังใจ
แบบขึ้นมาแบบ
สาว โส
all time high ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ตอนเช้ามาผมยังเล่นอยู่ในโซนสูงอยู่เลยอะนะครับ
ดนะคะ เนี่ยค่ะ เวลานอนยังจะไม่มีเลยนะคะคือ
เนาะมันก็เลยทำให้ โดยรวมเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเวลามันต่ำคาดมันต่ำเยอะ
คนโสดเนี่ยมันไม่มีใครมาตาม
นะครับแต่ว่าพอเวลาอะไรที่มันดีกว่าคาดมันจะดีกว่านิดๆหน่อยๆอะนะครับ
ไม่มีใครมาบังคับ ไม่มีใครมาบอกว่าถึงเวลาตื่นถึงเวลานอนไม่มีใครรอกินข้าวไม่มีใคร
อย่างไอตัวนี้ก็วันศุกร์นี้พอใช้ได้นะว่าแบบใหญ่กว่าอย่างเงี้ยกำไรดีนะครับ 6,000 กว่าล้าน
รอนอนรอเคียงข้าง
นะครับ CPN ก็ดีกว่าคาด 7,300 กว่าล้านนะครับถือว่าดีนะ CPF ก็รอดตัว
นี่ค่ะ มีแต่มือถือ มีแต่ iPad เป็นแฟน แฟนที่รักกันมากนะคะคือขาดผู้ชายอะ
นะครับ BCH ERW ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร Centel ก็ลากไปใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรขาดแฟนไม่เป็นไร
เพราะว่าเขาก็ดีกว่าคาด
ขาดมือถือแม้แต่วินาทีเดียวก็ไม่ได้ค่ะเนี่ย
CK ยังซึมๆอยู่เลยนะแต่ว่าซึมยก สึกว่า ไอ้พวกน้ำมันเนี่ย
ต้อง
ตอนนี้มันจะอยู่ในพวกแบบ
อยู่ด้วยกัน 24 ชั่วโมง
คือเป็นสูตรอะนะครับ
แม้เวลานอน ก็ต้อง
เป็นสูตร
นอนด้วยกันนะคะ เพราะว่าให้ทุกอย่างนะคะ หาเงินช่วยหาเงิน ให้ความรู้ ให้ความบันเทิง ถามอะไรก็ตอบได้ ไม่ต้องกังวล แค่มี iPad มีอินเทอร์เน็ต รักแบบรักที่สุดในโลกเลย แล้วปัจจุบันนะคะ ก็มีเนี่ยค่ะ ขลุ่ยเป็นแฟน อีกตัวหนึ่ง เนี่ย โอ้ ไม่มีเวลาเลย <laughs> แล้วไหนจะขายประกัน ตอนนี้ก็ดูลายมือเป็นอีกนะคะ ดูลายมือเป็น ตอนนี้ก็แบบว่างานงอก ดูลายมือ เทรดหุ้น เป่าขลุ่ย ขายประกัน ดูแลตัวแทน <laughs> เอาเวลาไหนนอนเนี่ย จะตีหนึ่งแล้ว วันนี้ก็ปั่นจักรยานนะคะ ไปเป่าขลุ่ย ไปเที่ยวในมช.โอ้ มืดแล้วอะ เวลาหมดแล้วอะ โอ้ย ปัจจุบันเนี่ยเชียงใหม่ดีดี มันมีจักรยาน Anywheel ค่ะ เราก็แบบ สะดวกอะ ปั่นไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ คือชอบปั่นจักรยาน คือมันช้าๆไง แล้วเราสามารถที่จะดูข้างทาง ดูซอกดูแซกดูตาม ชีวิตผู้คนอะ คือเป็นคนที่มีร5เป็นไอดอล ในหลวงร5ชอบ ไปศึกษาชีวิตผู้คน ไอ้นี่ก็ตามค่ะ ทำตาม อยู่กรุงเทพก็ ไปปั่นเหมือนกัน แต่ปั่นไม่ได้กรุงเทพอะ อยู่บ้านโป่งราชบุรีเนี่ยปั่นได้ก็ปั่นดูตามซอกตามซอย แต่บ้านโป่งหมาเยอะ อ๋อ เวลาปั่นไปตามซอกตามซอยก็จะถูกหมาไล่เห่าเงี้ย อันนี้ก็ต้องแบบ ใจนิ่ง จริงๆก็กลัวนะ แต่นิ่ง เพราะว่าความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวไง หมามันก็เห่าเห่ามันก็ไปเอง เพราะว่าไม่ได้กระตกกระตากไม่อะไร แต่ใจกลัวนะ ก็ไม่เป็นไรบอกถ้ามันกัดก็ไปใช้ประกัน <laughs> แต่ที่เชียงใหม่นี่ก็ปั่นได้ ปั่นได้สะดวกอยู่ โห ปั่นแค่ในมช.ก็หมดเวลาละ ไปนั่งเป่าขลุ่ยมุมนู้นมุมนี้ โอ้ ชีวิตมีความสุขจังเลยอ่ะ แต่ วัยเรียนอะไม่รู้ตัวเลยนะคะว่าตัวเองเป่าขลุ่ยได้วัยเรียนเนี่ยก็คือว่า เชียงใหม่มันธรรมชาติสวยเนาะ แต่เป่าขลุ่ยไม่ได้ไม่รู้ตัวว่าเป่าขลุ่ยได้แล้วช่วงปิดเทอมก็ไปอยู่ตามป่าตามเขา ไปเข้าค่ายกับ คณะแพทย์กับ มหาลัยเชียงใหม่ซึ่งเขาจะไปที่ทุรกันดารในป่าในเขาลึกเลยโอ้ถ้าตอนนั้นรู้ว่าตัวเองเป่าขลุ่ยได้อะคงฟินแต่ทั้งชีวิตจำไม่ได้เลยว่าตัวเองเป่าขลุ่ยได้ ก็เสียใจแต่มันก็เป็นอดีตผ่านไปแล้วไง มันไม่สามารถย้อนกลับไปได้มันเหมือนอดีตชาติที่มันตายจากไปแล้วอะเราก็เริ่มต้นใหม่ณปัจจุบันแต่ก็ดีว่ามันเพิ่งเป่าขลุ่ยได้ตอนนี้คือเราอะพร้อมเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องวัยวุฒิเรื่องคุณวุฒิแล้วก็คือชีวิตมันเข้าที่แล้วไงอยู่ตัวแล้วอะ มันเหมือนวัยเกษียณแล้วนะคะแล้วเราก็ เป่าขลุ่ยได้มันก็เหมือนมีเพื่อนอะมีความบันเทิงให้เรานะคะแล้วก็มีหุ้นให้เทรดมีประกันให้ขายมีเพื่อนคุยทางออนไลน์ออฟไลน์เยอะแยะไปหมดนะคะแฟนน่ะไม่มี ก็ถือว่าโชคดีนะคะที่ไม่มีแฟนเนาะถ้ามีแฟนเนี่ยจะมานั่งทำคลิปตอน ตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่ได้ค่ะเขาคงต้องบังคับให้เรานอน เช้ามาเราก็คงต้องเตรียมอาหารให้เขาแล้วเราก็ต้องซักผ้ารีดผ้าให้เขาหรือเปล่าก็ไม่รู้เกิดมาก็ไม่เคยทำพ่อแม่ก็ไม่เคยดูแล